สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมวันที่ 5 นะครับ มกราคม 2568 นะครับ วันนี้นะครับ บริษัท MCC Engineering 2011 จำกัด และมิสฮอนสปอร์ตกาวเรายังอยู่กันที่สนามแม่จันนะครับอะคาเดมี่นะครับ ตอนนี้ทางช่างของเราก็ทำการวัดพื้นที่ขนาดนะครับ เพื่อจะมาทาสีนะครับผม หลังจากที่เมื่อวานเราได้ทำการเสริมน้ำขังนะครับ ที่พื้นนะครับ แต่ต้องยอมรับนิดนึงว่าพื้นค่อนข้างจะไม่ค่อยจะ 100%สัก เท่าไหร่ครับ พื้นประมาณสัก 50%นะครับ ผมดูละ ตัวพื้นเดิมนะครับ ผมนี่คือจุดที่เราเสริมน้ำขังนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับหลังจากที่เราเสริมน้ำขังและขัดส่วนหนึ่งเสร็จแล้ว เราจะทำการทาสีนะครับ ทาสีรองพื้นนะครับหนึ่งรอบก่อน แล้วก็เราก็จะทำการ ขัดส่วนที่มันเห็นเป็นรอยนะครับ แต่ก็คงกลบได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัวเนื้องานผมดูแล้วคงประมาณได้ประมาณสัก 70%นะครับ เนื่องจากว่าการ management นะครับ เรื่องของตัวพื้นสนามนะครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆ อย่างเคสอย่างนี้นะครับ มันสมควรจะเทใหม่นะครับ เทสูงขึ้นมาแล้วก็ทำการ ก็เรียกทำการ ปั่นนะครับ ก็คือ ขัดลงฟองนะครับ ให้เรียบนะครับ แต่ไม่ขัดมันนะครับ อันนี้ ก็พื้นเดิมๆนะครับ มันก็มีส่วนที่ทรุดลงไปเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้ แล้วก็พื้นเดิมที่เขาขัดไม่ได้เรียบนะครับผม เราก็ใช้พื้นเดิมๆนี่แหละครับ เราก็พยายามมาแก้ไขให้มันได้ดีที่สุดนะครับ งานตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะยากลำบากนิดนึงครับ แต่ว่าทางเราก็ พยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อลูกค้าและก็เพื่อเด็กๆนะครับ ใน Academy เขาจะได้ ใช้สนามที่ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามเพิ่มเนื้อ นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเนื้อตัวซิลิก้าลงไปช่วย ทำให้รอยที่มันเป็นรอย ขรุขระนะน้อยลงนะครับ บางส่วนที่เราขัดไม่ถึงอะไรพวกนี้นะครับ ผมตรงนี้ นี่นะครับแม่จันอะคาเดมี่นะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะสร้างสนามปรับปรุงซ่อมแซมสนาม หรือทาสีตีเส้นสนามดังนี้นะครับ สนามพิกเกิลบอล สนามเทนนิส สนามบาสเกตบอล ฟุตซอล สนามแบดมินตัน สนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ และปาเดล แม้กระทั่งสนามอื่นๆ indoor outdoor ทางเรายินดีนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าใครยังลังเลนะครับ อยากจะได้คำปรึกษาทางเรายินดีมากๆนะครับ ให้คำปรึกษาโดยที่ไม่มีการกักความรู้อะไรทั้งสิ้น เราจะให้คำแนะนำนะครับ อย่างละเอียดนะครับว่าท่านลูกค้าควรจะทำยังไงอะไรยังไงกับเกี่ยวกับพื้น ตั้งแต่มีพื้นคอนกรีตหรือไม่มีคอนกรีตอย่างเงี้ยนะครับ เทใหม่อย่างเงี้ยครับ โดยถูกต้องตามหลักวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ทาง แล้วก็ให้มีความแข็งแรงมั่นคง ไม่ว่าสนามใช้เอง หรือว่าแม้กระทั่งสนามขายก็ตามนะครับ ลูกค้าโทรมาได้นะครับที่ 080 297 5850 ช่างนบนะครับ ขอบคุณครับ